เฮ้ย skin เราก็ออกไปแล้ว เราจะมารีวิวมันก็จะได้ไหมเนี่ย อ้อเกลียดจังเลย เอาเป็นว่านะทุกคน ฮัลโหลทุกคน วันนี้ก็อยู่กับเกม Identity V วันนี้เราก็จะมารีวิว skin นาอิบอีกครั้งนะคะ เพราะว่าเราเห็นนางปรับเอฟเฟกต์ใหม่ oh my god ก็คือตอนนี้ skin ออกไปแล้วก็คือ <laughs> รีวิวย้อนหลังนะคะ ก็คือเห็นมันปรับมาใหม่เนาะ คือรีวิวไปแล้วรอบหนึ่ง คือตอนนั้นเอฟเฟกต์ยังไม่ปรับ ตอนนี้มันปรับมาใหม่แล้ว oh my god คือเอฟเฟกต์สวยกว่าเดิมนะคะ จะเป็นยังไงเราไปดู gameplay กันดีกว่าว่าเอฟเฟกต์จะเปลี่ยนไปเยอะขนาดไหน ไปดูกันเลย CONYZ แนะนำร้านเติมเกมพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเงินเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า 100,000 คน oh my gosh คลิกเลย cleverpaygame.com เติม identity V ใช้เพียงแค่ UID ส่วนลดจัดเต็มพร้อมโปรโมชั่น Clever Coin สุดคุ้มนำโค้ด CONYZ ไปใส่ตอนชำระเงินก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มอีก ว้ายลดเกิน เปย์ให้คุ้มเปย์ฉลาดต้อง Clever Pay อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะจ๊ะ เอ้ยมาแล้วนะคะกับการรีวิว skin ย้อนหลังที่เกมเพิ่งปรับเอฟเฟกต์ประมาณอาทิตย์สุดท้ายแล้วเพิ่งเอามาขายแล้วก็บอกว่ารีบซื้อนะพอเอฟเฟกต์มันปรับมาแล้วงงมากเกมคือแล้วใครจะซื้อทันคะ ใครที่ซื้อไปแล้วก็น่าจะคุ้มค่าสุดๆแหละพอเห็นเอฟเฟกต์มันแล้วมันดูเลิศดีเนาะไปดูกันดีกว่ามันจะเลิศขนาดไหนนะทุกคน มาแล้ว oh my god คือมันจะมีเอฟเฟกต์เกิดแบบนี้เลยนะคะทุกคน oh my god แบบเท่กว่าใครนะคะนั่นคือใครน่ะ oh my god เราเจอผีชุดดำนะคะ มาจากธี่หยดปะเนี่ย oh my god มาปั่นไปนะคะนี่เอฟเฟกต์มันก็จะมีเอฟเฟกต์เดินนะคะทุกคนนี่โคตรเท่เลยมีเอฟเฟกต์เกิดแล้วก็เอฟเฟกต์เดินนะคะ ที่เราจะเห็นนะตอนนี้ก็จะมีเอฟเฟกต์จุดเครื่องเนาะเราต้องอยู่ให้รอดจนถึงจุดเครื่องนะคะมันเพื่อเราจะได้ดูเอฟเฟกต์กันเนาะทุกคน นี่เราก็ปั่นไปกันเลย ฉันคิดไปเองป้ารู้สึกว่าแบบผมนางคมชัดขึ้นเนาะ คิดไปเองแหละ แล้วผีไปไล่ใครน่ะ Oh my gosh Oh my gosh ผีชุดดำไปตบนางเครื่องช่างกลเครื่องช่างเครื่องกล <laughs> ปั่นไปค่ะ เอฟเฟกต์เลิศอะชอบชอบชอบตรงแขนมันอยู่แหละ แล้วแบบเขาเพิ่มเอฟเฟกต์เข้ามาก็คือชอบเข้าไปอีกจะซื้อไม่ทันนะคะ อันนี้ก็คือไปหา ยืม ID เขามารีวิวกันนะคะ ค่ะแล้วก็ปั่นไปเลย อุ้ยสั่งเครื่องกลอุ้ยเดี๋ยวฉันไปก่อนนะคะ ตัวช่วยที่แท้จริงเราต้องรีบไปนะคะ อุ้ยแล้วอะไรน่ะไปปั่นด้วยกันทำไมมันไปแยกเครื่องปั่น อ๋อหุ่น Oh my gosh Oh my gosh อุ้ยนางตีลังกากลับไปแล้วนะคะ นี่ฉันชอบเอฟเฟกต์ตีนมันอะเอฟเฟกต์ตีนมันเลิศเกินอะ โอ๊ยโอ๊ยแย่แล้วแย่แล้ว ฉันแย่แล้ว อู้โดนเก้าอี้ไปอีแก่อีผีบ้าน้ำลายอีผีชุดดำ ฉันต้องกลับไปปั่นฉันต้องกลับไปปั่น ขอให้เพื่อนยื้อไทยได้นะจ๊ะสู้ๆฉันมีหน้าที่แค่นี้แล้วเมื่อกี้นะติดตลกมาก แล้วผีมันบ้านะ หวังว่าเพื่อนจะไม่โดนตีตอนแบบไถหมดพอดีโอ้ my gosh บิง <laughs> ไม่รู้ฉันต้องทำยังไง เหลือกี่เครื่องแล้วเนี่ยเหลือ4เครื่อง โอ้ my god 4เครื่องกับเพื่อนปั่นอยู่ไหนกันเอ่ย โอ้โอ้ต้องมีคนเข้านะเนี่ยอุ้ยอุ้ย ว่าฉันต้องไปไหม ฉันต้องไปอีกรอบปะ การที่ฉันต้องไปอีกรอบปะ ฉันต้องไปอีกรอบเหรอ ตั้งใจถอดรหัส ฉันต้องไปอีกรอบ น้องแมคคานิก ฉันบอกให้ด้วย ฉันทำหน้าที่ดีที่สุดแล้วของการเป็นมนุษย์ อย่าเพื่อนอย่าล้มเหลวเท่านั้นอ้ายมันเกือบจะซวยกันแล้ว โอ้ my god ฉันเข้าใจนะว่าช่างเครื่องกลข้ามไม้ข้ามหน้าต่างช้าแต่แบบนี้มันไม่ได้อ้ายฉันก็จะตายด้วยผีมันจะเห็นฉัน ฉันจะบอกว่าเครื่องฉันอะได้ประมาณ 70% แล้วอุ้ยมันหาไม่เจอป้ามันหาไม่เจอเราแอบกัน อุ้ยมันหาไม่เจอทุกคนมันหาไม่เจอเราแอบแล้วเราแอบแล้วใครจะให้ไม่เจอ <laughs> พี่หาไม่เจอโฮล่าเปลี่ยนเป้าหมายระวังตัวดีๆอุ้ยเธอมาช่วยฉันด้วยโอ้ my god โอ้ยเครื่องเตรียมแล้วเครื่องนั้นก็เสร็จเครื่องนี้ก็เตรียมโอ้ my god เราต้อง ชนะให้ได้ กับปลอกแขนเหลือหนึ่งอันอุ้ยขอบคุณจ้าเพื่อนมาฮิวมาถอดรหัสให้เสร็จเพื่อนไม่รู้เรื่องอ่ะเพื่อนไม่รู้เรื่องว่าโอ้ my god เพื่อนไม่รู้เรื่องว่าเครื่องไหนมันเตรียมแล้วเราก็ต้องปั่น เครื่องหุ่นอยู่ตรงนู้นนะเพื่อน โอ้ my god เราต้องอยู่ให้ถึงจุดเครื่องเราต้องอยู่ให้ถึงจุดเครื่องจำคำตัวเองไว้เราต้องอยู่ให้ถึงจุดเครื่อง หมอเธอทำได้หมอฉันเชื่อว่าเธอทำได้วีเจเด็ดเธอทำได้ เธอทำได้วีเจเด็ดเธอทำได้ น่าไม่ได้น่าจะไม่ได้แล้ว โอ้ โดนแล้วหนึ่งแมช ฉันเดิน เชื่อจนใกล้เต็มหลอดมายากลปั่นได้ถึงไหนแล้ว ตั้งใจถอดรหัสมายากลปั่นได้ถึงไหนแล้วเนี่ยโอ้โหห้องวี มันไม่มีใครช่วยได้นะนอกจากฉันโอเคโอเคโอเค โอเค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 เดี๋ยวฉันไปช่วยเพื่อนกำลังเตรียมเครื่องนะคะทุกคนเมื่อกี้เพื่อนส่งมาบอกว่าเครื่องประมาณ 62% ไอ้นี่มันเป็นบ้าไปเป็นบ้าตีลม วู้ บิงติด มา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  โอ้ยนักเก็ตป่านักเก็ตป่านักเก็ตป่า โอ้ยนักเก็ตป่านักเก็ตป่าจุดสิคุณพี่เป็นจุดเหรอ ตั้งใจถอดรหัส โอ้ยมีเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์อ้าว แต่กูจะตายแล้วกูโดนแล้วกูไม่เอาแล้ว โอ้ยนักเก็ตป่านักเก็ตป่า ว้ายฉันรับไม่ได้ แต่ตอนนี้ฉันอยู่ถึงเห็นเอฟเฟกต์แล้วทุกคนฉันอยู่ถึงให้พวกเธอเห็นเอฟเฟกต์นี่นะคะเอฟเฟกต์ที่มันเปลี่ยนไปมันก็จะมีประมาณนี้ฉันนั่ง phase แรกเพื่อน ถ้าออกได้ก็ออกนะ รีบไปซะฉันจะเป็นผู้เสียสละเอง รีบไปซะ oh my god นะคะแล้วก็มารีวิวให้ทุกคนเห็นแล้วนะคะว่าเอฟเฟกต์ทั้งหมดมันปรับมามันเพิ่มมาประมาณนี้นะคะชีวิตแรกชีวิตก็หนาวลงไปช่วยหมอแล้วฉันก็ตาย ฮัลโหลทุกคนคลิปเป็นไงบ้างสนุกกันไหมเอ่ยถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆสนุกๆแบบนี้เนี่ยนะจ๊ะ oh my god ทุกคนก็คือเพิ่มเอฟเฟกต์มาก็คือลดเพิ่มมาตั้งเท่าไหร่ตั้ง3อย่างแน่จากเดิมนะคะ oh my god ตอนแรกก็จะมีเอฟเฟกต์ dash อยู่แล้วข้ามหน้าต่างอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ตรงแขนตรงปลอกแขนเนาะเป็นแบบ สายฟ้าออกมาอันนี้ก็จะเพิ่มเอฟเฟกต์ตอนเกิดนะคะมันก็จะมีแอนิเมชันเกิดแบบใหม่นะคะทุกคนแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์รอยเท้าที่แบบประดับทองช่วงนี้เขามีกันเนาะแล้วก็แบบแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์จุดเครื่องอันนี้คือเวอร์มากแล้วคือแบบ เท่มากทุกคนก็คือคุ้มค่ามากนะคะถ้าใครซื้อทันก็ลดไปเลยใครซื้อไม่ทันก็รอรอบหน้านะคะอันนี้ก็รอเหมือนกันนะคะนี่ก็ยืม ID คนอื่นมารีวิวก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวทุกคนคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย